เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Build Echo ยังไงให้แรงในช่วง Endgame แรงถึงขั้นที่ว่า เอ็ม ซี มืดที่เขาล่ำลือว่าแรงอยู่แล้วสามารถ solo Abyss ผ่านโดยไม่ต้องพึ่งใคร และใช้อาวุธสี่ดาวฟรีด้วย ซึ่งใช้ได้กับทุกตัวที่เป็น damage เลย พร้อมกับแนะนำว่าชิ้นไหนควรหาก่อนปะเริ่มกันเลย การใส่คอร์สของ Echo ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ คือการใส่คอร์ส สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง นึกว่าใบหวย เพราะว่ามันตันที่ สิบสอง คอร์สนะครับ โดยเซตที่ใส่แนะนำให้เป็นธาตุที่ตรงกับตัวละคร เช่นผมเล่นเป็น เอ็ม ซี ธาตุมืดผมก็ใส่ธาตุมืดนะครับ ทีนี้วิธีการตามหา Echo ในแต่ละเซตเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะตามหาธาตุอะไร ยกตัวอย่างอย่างตรงนี้ผมอยากจะตามหา Echo ธาตุมืดนะครับ มอนในส่วนตรงนี้ก็จะมีโอกาส drop ธาตุมืดทั้งหมดเลย ซึ่งมอนที่ drop cost สี่จะเป็นบอสนะครับ และจะมีอยู่ สอง ประเภท คือประเภทแรกเป็น Overlord กับอีกประเภทคือ Calamity ซึ่งคอร์สสี่เป็นคอร์สเดียวนะที่มีโอกาส drop crit rate กับ crit damage หลัก ในส่วนของคอร์สสามจะเป็นมอนประเภท Elite นะครับ และในส่วนของคอร์สหนึ่งจะเป็นมอนประเภท Common โอเคครับ หลังจากที่เราได้มานะฮะ เมื่อเราตีบวก Echo สีทองนะครับ จะตันที่เลเวล ยี่สิบห้า ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำไปอย่างต่อไปนั่นก็คือการจูน Echo ซึ่งตรงนี้อธิบายง่ายๆเลยครับ มันคือการสุ่มออฟรอง หรือว่า stat รองนั่นเอง และถ้าถามว่ามีโอกาสออกอะไรบ้างตามนี้เลย ใช่ครับ เยอะชิบหาย โดยที่คุณสามารถที่จะลุ้นทีละอันก็ได้ หรือจะลุ้นทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ในความเชื่อของผม เมื่อกดทีเดียวทั้งหมดมันจะต้องดี ก็เกลือเหมือนเดิม นี่แหละครับคือการสุ่มออฟรอง ทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงออฟรองนะครับ ผมขอพูดถึงออฟหลักที่หายากที่สุดก่อนเลย สิ่งที่หายากที่สุดไม่ใช่คอร์สสี่ crit rate นะครับ แต่คือคอร์สสาม สิ่งที่คุณจะต้องหาก็คือการหาโบนัสธาตุที่ตรงกับ Echo นั้น เช่นของผมตรงนี้เป็นธาตุมืดนะครับ สิ่งที่ผมต้องหาก็คือ Havoc Damage Bonus มันก็คือ damage ธาตุมืดนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะสุ่มเกลือที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู อ่า นี่นะครับ อันนี้ของผม Echo เป็นธาตุมืด แต่ว่าโบนัสเป็นโบนัส damage ธาตุแสง ใช่ครับ ใช้งานไม่ได้ ตัวอย่างที่ใช้งานได้นะครับ อันนี้จะเป็นหมาธาตุมืดสีทอง และ stat หลักก็เป็นโบนัส damage ธาตุมืดแบบนี้เลย วิธีบิวยังไงให้ damage แรง โอเคครับ หลังจากนี้จะเป็นการอธิบายถึงการบิวนะครับ โดยข้างบนทั้งสอง stat นี้ผมขอเรียกเป็น stat หลัก ส่วนด้านล่างทั้งห้า stat นี้ผมขอเรียกเป็น stat รอง เอาละถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย มาเริ่มกับ stat หลักก่อนเลยว่า stat หลักควรจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง โดยชิ้นแรกคอร์สสี่นะครับ ผมแนะนำให้เป็น crit rate เพราะว่ามันหายาก เนื่องจากว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับ ทุกตัวละครนะครับจะมี crit damage ตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ซึ่งก็ถือว่าเยอะ และเกมนี้ยังไม่มีการเติบโตของ stat พิเศษอื่นๆเลยนะครับ มาในส่วนของคอร์สที่ สาม แนะนำให้เป็นธาตุที่ตรงกับธาตุประจำตัว และธาตุนั้นต้องตรงกับเซต Echo นั้นด้วย การใส่โบนัสธาตุคุ้มค่ายังไง ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาของเรากด skill หรือกด ulti แม้กระทั่งการกดใช้ Echo ก็เป็นธาตุทั้งหมด แถมในการใส่เซตครบ สอง กับ ห้า ก็ยังบวก damage ธาตุเข้าไปอีก เลยทำให้โบนัส damage ธาตุค่อนข้างมีภาษีมากกว่า มาในส่วนของคอร์สที่ หนึ่ง ผมแนะนำให้เป็น Attack Percent เพราะว่าอีกสอง ออฟที่เหลือที่เราจะสุ่มได้มีเพียงแค่ เอช พี กับ Defense เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้แรงต้องใส่ Attack Percent ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในส่วนนี้เป็นการบิวแบบโดยรวมไม่เจาะจงตัว และในส่วนตัวละครที่ใช้พลังงานมากกับน้อยต้องดูดีๆนะครับ เอาล่ะเรามาดูที่คอร์สกันก่อน ในส่วนของคอร์สผมไล่ตามลำดับที่ควรที่จะหาก่อน โดยผมจะไล่เป็น สี่ หนึ่ง แล้วก็ สาม นะครับ ชิ้นที่ผมแนะนำให้หาเป็นอย่างแรกเลยคือคอร์สสี่ crit rate แถมออฟหลักในส่วนที่ สอง มันการันตีเป็น base Attack นะครับ ฉะนั้นมีผลต่อ damage มากๆเลย ต่อมานะฮะในคอร์สหนึ่งอันนี้จะฟาร์มค่อนข้างง่าย เนื่องจากว่า stat หลักมีอยู่แค่ สาม stat และโอกาสสุ่มได้ Attack เปอร์เซ็นต์จึงสูง แถมมอนคอร์สหนึ่งมีเยอะหาง่ายแล้วก็ตีแป๊บเดียวตายด้วยนะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้หาคอร์สหนึ่งที่ติด crit rate มาด้วยก่อนจะง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ในคอร์สที่ สาม ก็เช่นเคยครับธาตุจะต้องตรงกับ Echo แล้วก็ต้องตรงกับตัวละครด้วย ถ้ามี crit rate ติดมาด้วยจะแจ่มมากๆเลย แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆให้ใส่ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูบิวเต็มๆของคนดวงดีกันบ้างสำหรับคนที่ดวงดีมากๆนะครับ ออก crit rate ทุกช่องเลย แถมมีอาวุธ crit rate อีกให้คุณเปลี่ยนคอร์สสี่เป็น crit damage เลยครับ และถ้าอยากให้แรงกว่านั้นนะครับ ควรมีออฟที่เขียนว่า Resonance Skill Damage Bonus ติดมาด้วย แต่ถ้าหากว่าตัวละครของคุณเป็นตัวละครที่ulti ทีเดียวแล้ว burst หนักมาก ให้คุณไปใส่โบนัสเป็น Liberation แทน มาในส่วนของเซตประหยัดนะครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจพึ่งดวงขี้เกียจไปฟาร์มนะฮะ ให้ใส่เป็นเซตสอง Attack กับ สอง ธาตุประจำตัวนะครับ โดยลักษณะของเซต Attack จะเป็นดาบไขว้สีแดงแบบนี้นะครับ ให้ใส่ไป สอง ชิ้นครับ จะเป็นคอร์สไหนก็ได้ ส่วนออฟหลักจะใส่เป็น Attack ห้า ชิ้นก็ไม่ติดนะครับ แต่ทางที่ดีเน้นคีแล้วไปเปลี่ยนคอร์สสามเป็น Attack จะดีกว่า เพราะ build นี้เราจะเปลี่ยนจากเน้นธาตุไปเน้นที่ Attack แทน และสุดท้ายแถม build พิเศษแล้วครับสำหรับคนที่บ้าคิ ซึ่งหลักๆ ตรงนี้จะมีเพียงแค่ สองธาตุที่สามารถบิวแบบฟูๆได้นะครับ ซึ่งก็คือธาตุมืดกับธาตุสายฟ้า เพราะอะไร เพราะธาตุมืดกับธาตุสายฟ้าจะมี Echo ที่เป็นคอร์สสี่ สองชิ้น โดยจะใส่เป็น สี่ สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของเซตนี้ก็คือการที่เราสามารถใส่คิได้ถึง สอง ช่อง และบิวง่ายมากๆเช่นกัน เพราะว่าเป็นคอร์สหนึ่งถึงสามชิ้นสามารถหา crit rate ได้ง่าย ส่วนคอร์สสี่จะใส่เป็น crit rate crit rate หรือว่า crit rate กับ crit damage ก็ได้นะครับ และถ้าหากว่ามีอาวุธ crit rate แล้วก็ crit rate เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เป็นการบิวแบบพื้นฐานในช่วงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังงงนะฮะไว้ผมจะเจาะลึกเป็นตัวตัวไปนะฮะเผื่อจะเข้าใจได้มากขึ้น เพราะความจริงแต่ละตัวบิวไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ละหน้าที่แต่ละตำแหน่ง โอเคครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีทั้งไกด์ตัวละครแล้วก็ไกด์โฮโลแกรมออกมาให้ได้รับชมกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ